ครับ แล้วก็มาถึงซอยปากซอยเพชรหึงสามสาม ถนนเพชรหึง อบตบางกะบัวบางกะบัว เพิ่งสมผม พาออกจากซอย ลาดรังสรรค์ เลี้ยวซ้ายมา มาถึงตรงนี้ก็ประมาณ ห้าร้อยเมตรฮะอยู่ที่กิโลเมตรที่ ยี่สิบหกจุดหกหก จาก อ่าซอยจากเจริญกรุงร้อยสามฮะ อันนี้ก็จะเป็น ป้ายบอกสถานที่ฮะมีวัดลาดรังสรรค์อบตบางกระเจ้าโรงเรียนวัดลาดรังสรรค์ สถานีอบายตำบลบางกระเจ้าพิพิธภัณฑ์ปากัด สวนศรีนครเขื่อนขันธ์แล้วก็ท่าเรือบางกระเจ้าคลองเตยเดี๋ยวผมจะพาเลี้ยวซ้ายออกจากนี้ไป เพื่อไปเข้า เพชรหึงสี่สี่อีกทีหนึ่ง เพื่อจะไปออกอ่า ซอย เพชรหึงยี่สิบหกอ่ายี่ ยี่สิบแปดครับ ซึ่งยี่สิบแปดอยู่ข้างหน้า แต่ผมจะไปออกทางกลางซอย แล้วก็จะมาออกปากซอยนี่ตรงนั้นอีกทีหนึ่งฮะที่เห็นอยู่ตรงนั้นประมาณสองร้อยเมตรที่ ซอยเพชรหึง ยี่สิบแปด เดี๋ยวจะมาออกทางนั้นกันใหม่ ขาอ้อมเพื่อเอาระยะฮะตอนนี้ฮะยี่สิบหกจุด หกสิบหก เมตร ไปต่อครับ นี่เหรอ วาย นี่ก็ กลับมาเป็นตรงนี้ก็จะไปที่วัดบางกอบัวอีกทีหนึ่งแหละ อันนี้เป็นเมนใหญ่ฮะ กะเพราเป็ดย่างป้าตุ๋ยหนึ่ง ที่ทำการกองทุนหมู่บ้านของวัดหมู่สี่ตำบลบางกอบัว ใน ในบางกระเจ้าเนี่ยในกระเพาะหมูเนี่ยผมมีอีกหลายซอยที่ผมยังไม่เคยเข้าไป เอาไว้ ถ้าไปสำรวจ แล้วจะมานำเสนอใน วิดีโอนี้อีกทีหนึ่ง ครับเป็น ช็อตๆไปนะฮะ สิบสองแล้ว ข้างหน้าครับสี่สี่ซึ่งเราออกมา ตอนแรก ดูขวาดูซ้ายดูหน้าดูหลังให้ดีครับ ซอยสี่สี่ เดิม ยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์กิโลเมตร จากบ้าน ปั่นมาก็ กิโลเมตร อ่าเก้าร้อยเมตรได้ฮะ จาก ซอยเพชรหึง กับผมจะพาปั่นย้อน เข้าไปอีก ไม่กี่เมตรนะฮะ เพื่อจะไปออกด้านหลัง หรือซอยเพชรหึงยี่สิบแปด ด้านหลังสวน บางน้ำผึ้ง ย้อนรอย ที่เดิม สนามเด็กเล่น ช้ามี ไม้กระดกมีไม้เลื่อนลื่นนะ ขวาไปไม่ได้ทางตันเลี้ยวซ้ายกับทางเดิม ครับจะได้ระยะนะ ตรงครับขวาไม่ได้ครับ เพื่อจะไปขึ้นสะพาน บางทีทาง คล้ายๆกันจะงง ก็จะมา แต่ก็ไม่บ่อยนะทางที่มาเนี่ย นานๆจะเข้ามาที เดี๋ยวจะเลี้ยวโค้งขวา ซ้ายไปไม่ได้ เจอความร่มเย็นของต้นไม้ที สดชื่นนะสุด หายใจได้เต็มปอด มลพิษ เรียกว่า แทบจะไม่มีเลยนะจะไม่มีรถวิ่ง ต้นไม้ช่วยซับไปคาร์บอนไดออกไซด์ของ สิ่งเสียเป็นกำจัดเป็นปอดของเรา เป็นตัวแทนปอดของเรา ขั้นหนึ่งขั้นต้นเลย เพราะฉะนั้น จงดูแลต้นไม้ ปลูกต้นไม้กันครับ เดี๋ยวเราจะผมจะเลี้ยวขวา ซึ่งเลี้ยวซ้าย เรา มาผ่านมาแล้วที่ไปออกคลองแพพัฒนาผมจะเลี้ยวขวา ไปออกซอยน่าจะถึงยี่สิบแปด มีเพื่อนจักรยานด้วยสวัสดีครับ อ๋อเป็นชาวบ้านในนี่แหละ พาลูกสาวปั่น ซอยนี้ผมจะเรียกว่าซอย ซ่อมจักรยานปะยาง เพราะว่าปากซอยจะเขียน ไว้อย่างนั้นนะ เสียงนกกวักเสียงนกเขา แล้วก็จะถึงร้านซ่อมจักรยานนะ นี่ มีร้านค้าชุมชนมี ครับ ถ้ามีร้านค้าไม่งั้นโอ้โหไปไกล ถ้าไม่มี มอเตอร์ไซค์หรือจักรยาน เป็นเครื่องทุ่นแรงก็เดินกัน แต่ก็ดีออกกำลังกายสวนนี้รกร้าง นี่มีร้านซ่อมจักรยานปั่นจักรยาน ของชาวบ้าน ครับซ่อมอะไร หลายอย่าง มีปุ๋ยขายด้วยอย่างนี้ กฐินยอดอ่อนนะ ต้นเล็กๆไม่แก่ อร่อย ต้นใหญ่หน่อยกฐิน นี่ครับมะพร้าวเตี้ยๆมะพร้าวน้ำหวานน้ำอ่อนน้ำมะพร้าวอ่อนน้ำหวาน เป็ดก็เห็นอยู่ตลอดนะเส้นทาง นี่ดอกอะไรไม่ทราบ ทางตรงนี้ก็จะ ลาดยางนิดๆนะ ไม่ทราบว่าเขาทำไมไม่ทำ ติดต่อให้ไป ติดต่อให้ไปถึงเลยนิดเดียวฮะไม่กี่ ร้อยเมตรประมาณร้อยเมตรนะ ครับแล้วเราก็ออก ซอยเพชรยี่สิบแปดแล้วแต่ไม่ใช่ปากซอยนะเป็น มาฟังเสียงนกเสียงกากันนะครับมาถึงแล้ว ฮ่าสวัสดีครับ <laughs> ครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปเข้าทางด้านหลังสวนบางน้ำผึ้งที่มีคาราโอเกะร้อง ครับเนี่ยที่ผมเรียกซอยจักรยานเพราะว่า มี ป้ายเขียนว่าซ่อมจักรยานสังเกตตรงนี้ฮะ ครับ ตอนนี้ที่อยู่กิโลเมตรที่ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด จากเจริญกรุงหนึ่งร้อยสามนะ เวลา เก้าโมงสิบห้านาที เดี๋ยวผมจะพาปั่นออกไปหน้าซอย ไปถึงยี่สิบแปดครับ แล้วพาเข้าทางด้านหน้าของวัดบางน้ำผึ้งนอก ผมพาปั่นเลี้ยวขวาออกมาจากซอยตะกี้นี้ ครับ จากปากซอยเพชรสิงห์สี่สิบสี่มาถึงตรงนี้ก็ ประมาณสองกิโลเมตรนะ เดี๋ยวจะพาออก ปากซอยยี่สิบแปดเพชรสิงห์ยี่สิบแปด สวัสดีครับ การบริหารส่วนตำบลสร้างสรรค์เพื่อประชาชน วันนี้จะได้สามสิบ กิโลเมตรกว่าๆสามเอ็ดประมาณสามเอ็ดสามสองกับสามสองกิโลเมตร ครับเพื่อคุณค่าในการปั่น ผมเลขนี้นะ ให้ได้ระยะ ยืนให้ได้สามสิบ กิโลเมตรนะฮะไปกลับก็หกสิบกิโลเมตร ร่างกายก็จะชิน กับการ ปั่นระยะ อันนี้ ระยะกลางๆหกสิบกิโลเมตร ถึงปากทาง ซอยที่จริงยี่สิบแปดแล้ว เลี้ยวซ้ายก็จะไปเข้าซอยยี่สิบหกเพื่อจะเข้าบางน้ำผึ้งอีกทีหนึ่ง อยู่ที่กิโลเมตรยี่สิบเก้าจุดเจ็ดหก ปั่นมาครึ่งกิโลเมตรครับประมาณ อยู่ที่เพชรสิงห์ยี่สิบแปด เรียกว่าซอยสิริประวัติกุลอบตบางกระบัว ซึ่งขวาไปเราจะเห็นป้ายข้างหน้านู้นเข้าซอยสามสามไปสวนศรีนครเขื่อนขันธ์นะ แต่ผมจะพาลง ไปทางนี้ ย้อนกลับไปเพื่อเข้าซอยยี่สิบหก เข้าวัดบางน้ำผึ้ง นอกอีกทีหนึ่งนะครับ ครับเลี้ยวซ้ายออกมาจาก เพชรสิงห์ยี่สิบแปด ซ้ำทางเส้นเดเส้นใหญ่ที่สิบกิโลเมตร รอบใหญ่สิบกิโลเมตรนะ ผ่านเหมือนเดิมฮะ สภาทนายความ ผ่านบ้านท็อปเจริญผ่านโลตัส อยู่ปาก ตรงข้ามปากซอย ปั่นมาสามร้อยกิโลอ่าร้อยเมตรสามร้อยเมตรนะก็ เลี้ยวซ้ายเข้าซอย ยี่สิบหกไปถึงยี่สิบนะ เดี๋ยววันนี้จะพา ไปสุดทริปที่ บ้านกาแฟเรือนเรือนเรือนน้ำสดเรือนเรือนน้ำสดนะ บ้านโบราณ ที่เจ้าของ ขายกาแฟ โอ้ เพื่อน มีเด็กด้วยครับ แฟนตามหลัง รถเยอะฮะค่อนข้างวันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ สุดท้ายของสัปดาห์วันหยุดสุดท้ายของสัปดาห์ ที่จอดรถเต็มต้องไป จอดที่จอดข้างสะพาน สูง เข้าวัดวังน้ำผึ้งนะ อยู่ที่สามสิบกิโลเมตรกับแปดสิบเอ็ดเมตร สวัสดีครับ เก้าโมงยี่สิบห้า ครับได้สามสิบสามเอ็ดกิโลเมตรวันนี้ คลายเส้น ถ้ากลับก็ย้อนทางเดิมก็ได้อีกสามสิบกิโลเมตร ไปกลับก็หกสิบกิโลเมตร โอเคเลยครับ อย่าท้อ อย่าเบื่อ กับการปั่น ที่จอดรถมาน้ำผึ้ง ครับก็ถึงเรือนนมสด บ้านอินทรกำจร คงเป็นนามสกุลนะ เลี้ยวขวา จักรยานจอดกันเต็มเลยครับ บรรยากาศดีฮะในนี้
เอารหัสฉันไว้สิแอมแล้วถึงเวลานั่นแกอยาก
โอ้โห มีพวกด้วย โอ้โห มา มาทำอะไรมากินเหรอ มาปั่นหรือมากินน่ะ <laughs> อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์แปด เมตรฮะ เวลา เก้าโมงยี่สิบหก ที่บ้านอินทรกำจร กลับจอดรถข้างนี้ได้ฮะ